สวัสดีครับผมช่อง เป๊ปซี่ซาวด์ เทคนิคครับมื้อนี้มาเบิ่งหนังครับผม เบิ่งหนังครับ จอ3เมตรมุกตะกั่วครับ
เฮ้ยพี่ ไอ้คนนี้พี่ซีเรียสปะ
เบิ่งภาพครับเบิ่งภาพ
ยุ่งอะไรวะ
เอ้าก็พี่มีแต่ของดีๆตลอดไม่เห็นแบ่งให้ผมใช้บ้างเลย
เอ้าก็ของดีที่อยู่ที่บ้านมึงอะเลี้ยงลูกมึงดูแลมึงยังอยู่ในท้องอีกยังไม่พออีกเหรอวะ
มื้อนี้ดึงจอบ่ตึงครับ จอดึงได้
โอ้ย
ฮะ
ส่ำนี้
พี่เลิกคบพี่เลิกคบ พี่ เรารีบไปหน่อยพี่เขารออยู่ข้างล่าง
ใครวะหนึ่ง
เครื่องฉาย Acer 3000 lumen ครับ
เจ้าหน้าที่รีดจากหน่วยต่อต้านการค้ามนุษย์ FBI มีหัวหน้า
นี้ถ่ายโดยแขกในร้านอาหารในนิวยอร์กที่ทนายความของวิกเตอร์ดราโกวิชเป็นเจ้าของ ดูจากประวัติ เขาขึ้นเครื่องจากดัลลัส
เบิ่งภาพครับเบิ่งภาพ
เราตามรอยเขาไปที่เม็กซิโกที่เขาจะหาซื้อพาสปอร์ตปลอมได้ในราคาต่ำกว่า1,000
นี่เครื่องฉายครับ
เหรียญแต่ปรากฏว่าเขาซื้อมันต่อมาจากหัวขโมยอีกทีหนึ่ง
เบิ่งลำแสงครับลำแสง
เราคิดว่านิกคงจะเสียใจมากจนมีปัญหาทางจิต
นี่เป็นไฟ
เครื่องของนิกลงจอดเมื่อ
720 ครับ
18 นาทีที่แล้วนี่เอง
ไฟแบบหนังเก่า
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ภาพประมาณนี้ครับ3เมตร จอ3เมตรกับเครื่องฉาย 3000 ลูเมนครับ
เจอตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว อยู่ทางออกประตู
แสงเหลือๆเลยครับ แสงเหลือ แล้วสิลองจอ6เมตรบ่ครับว่าสิไปรอดบ่3เมตรแบบแจ่มครับแบบเหลื่อมตาเลยครับ คู่ซัดอันตรายครับคืนนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นำเด้อครับ ฝากกดไลก์กดติดตามนำเด้อครับ สวัสดีครับ